มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับตอนนี้มีการเปิดบริการ OPD โควิด เจอแจกจบแล้วนะครับซึ่งเป็นบริการเสริมสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ปกติเนี่ยคลินิกโรคทางเดินหายใจมีอยู่ในโรงพยาบาลทุกแห่งของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับก็จะให้บริการคัดกรอง เอ ที เค สำหรับผู้สงสัยป่วยหรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในกรณีผู้สงสัยป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจะมีอาการรุนแรงอยู่แล้ว ในกรณีผู้สงสัยป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจะมีอาการรุนแรงอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โรคเปลี่ยนผู้ป่วยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ยมีอาการน้อยบางคนเนี่ยไม่มีอาการเลยครับจึงได้ปรับให้ถามความสมัครใจว่าจะเข้าร่วม OPD เจอแจกจบหรือไม่เจอแจกจบก็คือเจอแพทย์แจกคำปรึกษาและก็ยาตามอาการจบคือกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านโดยมีเจ้าหน้าที่โทรติดตามอาการอีกครั้งใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็สามารถทำได้ทันทีนะครับซึ่งการเดินทางมารับบริการผู้สงสัยยังสามารถเดินทางมาได้ปกติแต่ว่าต้องป้องกันตนเองอย่างสูงสุดนะครับ OPD โควิดเป็นบริการเสริมรองรับผู้ป่วยโรคโควิดที่ไม่มีภาวะเสี่ยงไม่มีประกันเป็นทางเลือกให้กลับไปดูแลที่บ้านได้ตามความสมัครใจเพื่อช่วยลดภาระเจ้าหน้าที่บริการฟรีทุกสิทธิการรักษาส่วนผู้ที่ตรวจ เอ ที เค เองที่บ้านผลเป็นบวกแล้วก็ขอให้ติดต่อเข้าระบบ เอช ไอ ซี ไอ ที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ก่อนหากติดต่อไม่ได้ต้องการตรวจซ้ำให้แน่ใจก็ติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ